สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำไข่เค็มกันค่ะ ไปดูวิธีทำเลย สาบอกทุกขั้นตอนไม่มีกักแม้แต่นิดเดียวนะ บอกทุกอย่างเลยจ้ะ ไปดูกันเลยว่าทำอย่างไร ตั้งแต่เริ่มต้นทำน้ำเกลือกันเลยจ้ะ ไปดูกันจ้า มาตวงเกลือกันก่อนจ้ะ อันนี้ไอไอถ้วยตวงนี้ ห้าร้อยซีซีนะ ถ้วยตวงนี้ประมาณครึ่งโลห้าร้อยซีซีนะ ความจุห้าร้อยซีซีจ้ะ ครึ่งโลสาชั่งดูแล้วครึ่งโลจ้ะ ความจุครึ่งโล ไข่เบอร์สองห้าแผงใช้เกลือห้าถ้วย ถ้วยละห้าร้อยซีซีเนาะ ห้าถ้วยตวงใส่หม้อไปเลยจ้า สาม สี่ ห้าถ้วยเนาะ ไม่ต้องว่าให้เป๊ะ เป๊ะอะไรขาด ขาดนิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรค่ะ ห้าถ้วย ห้าถ้วย หนึ่งถ้วยใช้น้ำสองกิโลนะ เท่ากับใช้น้ำ ยี่สิบ ห้า มันห้าถ้วย ถ้วยหนึ่งเกลือหนึ่งถ้วย เกลือห้าร้อยซีซี ใช้น้ำสี่ถ้วย เท่ากับสองกิโลนะ นี่เกลือห้าถ้วย ใช้น้ำยี่สิบถ้วยนี้นะ ตวงใส่เลย ตวงใส่หม้อเลย ยี่สิบถ้วยจ้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไอของพวกนี้ต้องตวงนะ ไม่ตวงมันพลาดจ้ะ ไม่ตวงมันพลาด มันพลาด อันนี้สิบถ้วยใช่ไหม เนี่ยไข่ห้าแผงใช้น้ำนี่ยี่สิบถ้วยนะ นี่ยี่สิบถ้วย เกลือห้าถ้วย น้ำยี่สิบถ้วย ต้ม ต้มให้เกลือละลายให้เดือดเลยจ้ะ ให้เดือดให้น้ำเดือดเลยจ้า แล้วเดี๋ยวเราไปล้างไข่กันเนาะ ต้มน้ำเกลือก่อนให้ตั้งให้แห้งเด้อ
ล้างจ้ะ
ต้องให้แห้งเท่านั้นนะ ไม่แห้งไม่ได้จ้ะ ไข่เบอร์สองเนาะ นี่ไข่เบอร์สอง ดองสามแผง มืดสักหน่อยนะ ดองไข่เค็มติดมืดจ้ะ เรามาดองไข่เค็มกันจ้า ล้างไข่ไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ดองกันเลย อีกสองแผงดองทีหลังจ้ะ ห้าแผงสูตรนี้สูตรห้าแผง เกลือ เกลือ สองกิโลครึ่ง ห้าแผงใช้เกลือสองกิโลครึ่งเนาะ น้ำยี่สิบ น้ำก็ ก็ ก็ห้ากิโล แผงละหนึ่งกิโลน้ำ ดองใส่ถุงอย่างนี้เลยจ้า ดองกันง่ายๆ ไม่เห็นแล้วเนาะ ฉันก็ มันขาตั้งมันอย่างนี้เลย ใส่ถุงอย่างนี้เลย ทำเบาๆนะแต่ว่า ออกมาแล้ว ดองสามแผงก่อนนะคะ ดองทีเดียวสามแผงเลยค่ะ น้ำเกลือต้มและต้องให้เย็นนะ น้ำเกลือต้องเย็น ล้างไข่ต้องให้แห้งถึงจะเอามาดองจ้ะ ถ้าไม่แห้งอาจจะเน่าจะเสียได้เนอะ จะไม่เป็นเนอะ เน่าง่ายนะ ไข่เค็มดองน้ำอะ ไม่ว่าดองน้ำดองดินดองอะไรเน่าง่ายงั้นเลยจ้ะ ถ้าผิดสูตรอะ ใส่ถุงเดียวเก้าสิบลูกเลย ขี้เกียจแยกเป็นสองถุง ใส่ถุงนี้ง่ายแล้วก็ ไม่เปลืองน้ำเกลือด้วย ดองไข่เค็มกันจ้า นี่ไข่เบอร์สองนะใหญ่ เบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์ใช้สูตรเกลือ นี้นะ สามสิบลูกเกลือครึ่งกิโล น้ำเกลือ น้ำเกลือตั้งไว้เย็นละ ลองขึ้นบนนี้ดูดิ ว่ามันจะได้ไหมอ่าได้เนาะ ใส่ใส่น้ำเกลือนะ มันจะพอดีเลยจ้ะ น้ำเกลือที่สาทำไว้เนี่ย จะพอดีกับไข่ห้าแผงเลยจ้ะ เราตวงแล้วมันจะพอดีเลย ไม่ขาดไม่เกิน เนี่ยได้แล้วจ้า ที่สามแผง อีกสองแผงก็ดอง ดองสองแผงก่อนแน่ เวลาเรามัดปากเนี่ย อย่าให้มีอากาศนะ บีบให้ไม่มีอากาศเลยจ้ะ แล้วก็มัดปากไว้ และวางไว้ เจ็ดวันทอดไข่ดาว สิบวันต้ม เอ่อ สิบวันต้มไข่ยางมะตูม ถ้าถ้าเจ็ดวันต้มไข่ยางมะตูมมันจะไม่ค่อยเค็มจ้ะ สักสิบวันพอดีเลยจ้ะ และถ้าให้จะทำเป็นไข่เค็มไม่ใช่ยางมะตูมก็สิบสองวันถึงสิบห้าวัน โอ้ ไอ้หนัก ถ้าไข่นู้นก็สิบสองถึงสิบห้าวันจ้า ถ้าเป็นไข่ไข่ไข่เค็มที่ต้มสุกอะจ้า สูตรนี้ใช้ได้จริงๆนะคะทุกคน สาทำขายเป็นสิบสิบรอบแล้วจ้า ฝากช่องด้วยเนอะ ไข่เค็มก็เสร็จแล้วจ้า นี่สาไว้เก้าวันนะรอบนี้เก้าวันจ้ะ ที่จริงว่าจะไว้สักสิบสองวันถึงจะต้มนะ แต่ลูกค้าเร่งรีบก็ต้องต้มให้เขาก่อน นี่ต้มเป็นไข่เค็มยางมะตูมจ้ะ เนื้อมันมันแดงแดงอย่างงี้จ้ะ อร่อยจ้า ไข่เค็มยางมะตูม ไข่เค็ม อ่า ไข่ปูนะ ต้มเป็นไข่ปูก็ได้จ้ะ ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ ไข่เค็มยางมะตูมจ้า